สิบสอง สิงหามาส วโรกาสมงคลสมัย ร้อยกองต่างมาลัย ถวายชัยองค์ราชินี แปดสิบสี่พรรษาเหล่าไฟฟ้าแสนเปรมปรี สิริกิติ์เป็นเกียรติศรีผู้พดีศรีพระไทย ทะเสด็จเคียงพระบาทยุรญาตประพาสไป ชุบช่วยชีวิตไทยให้อยู่ได้ไม่ลำเค็ญ พระกรุณาหาได้เปรียบมิอาจเทียบที่บำเพ็ญ ทรงงานมิว่างเว้นล่าล่มเย็นด้วยเมตตา ดำรัสที่เริ่มริจากดำริที่ปรารถนา เราล้วนชวนปรีดาวงประชาสดุดี ทรงเป็นแม่ของชาติทั้งรัฐราชจึงสุขเส ประดุจสายนาทีโลมทาตีชื่นฉ่ำใจ อัญเชิญพระไตรรัตน์เสกสวัสดิ์นิรัติใส โลคานิลามัยสฤษใดสำริดเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและบุคลากร กองนโยบายและแผน สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ